โรงเรียนชุมชน บ้านหนองบัวแดง นี่คือแหล่ง ให้การศึกษา วิชาการนั้นเด่นเสมอมา ด้านจรรยาเน้นคุณธรรมประจำใจ โรงเรียนชุมชน บ้านหนองบัวแดง นี่คือแหล่ง ให้จดจำไว้
ปัญญาเลิศ เชิดชูคุณธรรม เลิศล้ำสุขภาพดี ชีวีมีสุข โรงเรียนชุมชนบ้านหนองบัวแดง ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสิบห้า โดยมีนายอ่อนศรีบุราณ ครูใหญ่โท ช่วยราชการในตำแหน่งครูใหญ่ และมีครูจากโรงเรียนอื่นมาช่วยราชการชั่วคราว รวม ห้า คน ปัจจุบัน โรงเรียนชุมชนบ้านหนองบัวแดง ได้เปลี่ยนชื่อเป็น โรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดง ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีนายขันทองเด่นพันธ์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดง นางอารยาวสุธนรัศกุล รองผู้อำนวยการโรงเรียน นายประภาสวงโท รองผู้อำนวยการโรงเรียน นายบริบูรณ์ปัญญา รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางชนทิชาคงสมบูรณ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน และมีคณะครูรวมทั้งสิ้น ห้าสิบ คน นักเรียนจำนวน หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด คน วิสัยทัศน์ ภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดง เน้นพัฒนาผู้เรียนให้เรียนดี มีผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมาย มีคุณภาพกายใจที่ดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำประชาธิปไตย บุคลากรมุ่งพัฒนา เป็นครูมืออาชีพ ใช้เทคโนโลยี มีชุมชนร่วมประสาน บนพื้นฐานของเศรษฐกิจพอเพียง คติพจน์ประจำโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิประโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก สีประจำโรงเรียน สีแดง สีเหลือง สีแดงหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จ สีเหลืองหมายถึงความสุข ความอบอุ่น และความมั่นคง ทั้งนี้โรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดงมีการจัดบริหารงานโรงเรียนโดยแบ่งเป็นสี่ฝ่ายประกอบด้วย การบริหารงานวิชาการ การบริหารงานงบประมาณ การบริหารงานบุคคล และการบริหารงานทั่วไป ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดง ได้จัดการเรียนการสอนในหลากหลายรูปแบบ เช่น On Hand On Demand และออนไลน์ มีการจัดตั้งกลุ่มไลน์ระดับชั้น เพื่อติดต่อสื่อสารระหว่างครู นักเรียน และผู้ปกครอง คุณครูได้จัดทำใบงานและใบความรู้ให้กับนักเรียน ควบคู่กับการสอนแบบออนไลน์ ผ่านโปรแกรม ไลน์ Meeting โปรแกรม Zoom และ Google Meet ตลอดจนการทำคลิปวิดีโอให้ความรู้ของแต่ละวิชาส่งให้กับนักเรียน เพื่อเสริมสร้างมาตรฐานการจัดการเรียนการสอนของครู การบริหารจัดการศึกษาของผู้บริหาร และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน สร้างฐานการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการเรียนรู้ให้เป็นคนดี คนเก่ง มีความสุข สร้างฐานการพัฒนาครู สู่มาตรฐานการเรียนการสอน ในฐานะผู้จัดการเรียนรู้ สู่ครูมืออาชีพ สร้างฐานการพัฒนาการบริหาร และการจัดการศึกษาของผู้บริหารเชิงระบบ โดยการบริหารแบบมีส่วนร่วม บูรณาการ ร่วมกับกระบวนการ ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี และการสอดแทรกกระบวนการเชิงระบบคุณภาพ พี ดี ซี เอ ไปสู่การดำเนินงานคุณภาพภายในสถานศึกษา ที่เป็นส่วนหนึ่งของการบริหาร และการจัดการเรียนการสอนสู่มาตรฐานการศึกษา ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดง ได้ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข มีการคัดกรองผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง และนักเรียน ก่อนเข้าสถานศึกษา โดยมีการสวมหน้ากากอนามัย วัดอุณหภูมิร่างกาย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ เว้นระยะห่าง ทำความสะอาดบริเวณที่ใช้ร่วมกันทุกครั้ง และยังมีการส่งเสริมสนับสนุน ให้ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนนักเรียน เข้ารับการฉีดวัคซีน เพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดง นำโดยผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา แม่ครัว แม่บ้าน พ่อค้าแม่ค้า ได้รับวัคซีนตั้งแต่ สอง เข็มขึ้นไป ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลการรับวัคซีนของนักเรียน นักเรียนที่มีอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปี รับวัคซีนครบ สอง เข็ม จำนวน เจ็ดสิบหก คน รับวัคซีน หนึ่ง เข็ม จำนวน หกสิบสอง คน นักเรียนที่มีอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปี รับวัคซีนแล้ว หนึ่ง เข็ม จำนวน สามร้อยเก้าสิบเก้า คน จากการทุ่มเทแรงกายแรงใจของบุคลากรในโรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดง ตลอดจนได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง นักเรียน ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และภาคเอกชน ทำให้โรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดง มีผลการปฏิบัติงานที่โดดเด่น นำมาซึ่งความภาคภูมิใจ หลากหลายกิจกรรมอาทิเช่น การประเมินความสามารถการอ่านของผู้เรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคะแนนสูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก สูงกว่าระดับประเทศ เจ็ด ปีซ้อน ตลอดระยะเวลา ห้าสิบ ปี โรงเรียนแห่งนี้ยังคงยึดมั่นสร้างคนดี คนเก่ง และมีคุณภาพ ยังประโยชน์แก่สังคม และประเทศชาติ ให้ก้าวต่อไป โรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดง ยังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุด ให้แก่นักเรียน ร่วมกับภาคีเครือข่ายของทุกภาคส่วน เพื่อที่จะสร้างคนดีและคนเก่ง ยังประโยชน์แก่ประเทศชาติสืบไป
นี่คือแหล่งที่ไม่หยุดนิ่ง เรื่องพัฒนา เราทำได้จริง ไม่มีหยุดนิ่งการพัฒนาให้ก้าวต่อไป